หมดเริ่มขึ้นในปีพศ 2293 ณ บ้านกลุ่ม แคว้นขุนเสนา สองผัวเมียชาวบ้าน นามอ้ายเกิดกับอีอี ได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยหน้าตาน่าเกลียดน่าชัง ทั้งคู่จึงพาลูกชายมาขอให้หลวงตาคงตั้งชื่อให้เพื่อเป็นสิริมงคล พอหลวงตาคงได้สังเกตที่ร่างกายของเด็กชาย ก็รู้สึกถึงความพิเศษในตัว ทั้งลักษณะดี แววตาคมกริบ แถมยังเกิดในวันอังคาร เดือนยี่ ปีมะเมีย หลวงตาคงจึงได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่า ขนมต้ม หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไป จนถึงปีพศ 2303 อ้ายขนมต้มก็อายุได้10 ขวบปี เขาอาศัยอยู่กับพ่อ แม่ และพี่สาวที่ชื่อว่าอีเอื้อย แต่ทางพ่อเกิดนั้นกำลังวิตกกังวล เพราะตอนนี้ในเมืองหลวงกำลังมีสงคราม หากวันหนึ่งพวกพม่าบุกมาถึงบ้านกลุ่ม พ่อเกิดอาจจะปกป้องทุกคนในครอบครัวไว้ไม่ได้ พ่อเกิดจึงวางแผนรับมือ โดยการขอให้อีกับเอื้อย เดินทางไปหลบภัยที่บ้านป่าโมก แต่ดูเหมือนว่าพ่อเกิดจะวางแผนช้าไป ในตอนนั้นกลุ่มทหารพม่าจำนวนหนึ่ง ได้บุกเข้าตีบ้านกลุ่มอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปคนละทิศคนละทาง ส่วนพ่อเกิดเองก็รีบพาลูกและเมียหนีไปให้ไกลที่สุด แต่อ้ายขนมต้มดันวิ่งตามไม่ทันจนหลงทาง พ่อเกิดจึงบอกให้อีกับเอื้อยรีบหนีไปที่บ้านป่าโมกก่อน เดี๋ยวเขาจะกลับไปตามหาขนมต้มเอง แต่พ่อเกิดกลับต้องมาปะกับพวกทหารพม่าหลายคนทำให้พ่อเกิดถูกฆ่าทิ้งไปในกลางป่า ส่วนอีกับเอื้อยก็หมดแรงวิ่งหนีทำให้พวกพม่ามันตามทัน ทางอีที่ขัดขืนก็ถูกพวกพม่าฆ่าตายไปอีกคน ส่วนเอื้อยก็พยายามหนีอย่างสุดชีวิต แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอด เอื้อยถูกพวกพม่ารุมขืนใจในซอกหินกลางแม่น้ำและพวกมันก็ฆ่าเธอทิ้งอย่างโหดร้ายเกินมนุษย์มนา ส่วนทางในหมู่บ้าน กลุ่มนักมวยคาดเชือกของบ้านกลุ่ม ก็กำลังเข้าปะทะกับพวกทหารพม่าทั้งหมด และถึงแม้จำนวนจะน้อยกว่า แต่เหล่านักมวยก็ได้ใช้วิชาที่มี จัดการพวกมันด้วยท่ามวยไทยแท้ จนตายคาตีนทำให้สถานการณ์คลี่คลาย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มากมายเหลือเกิน ชาวบ้านทั้งชาย หญิง เด็ก คนแก่ถูกฆ่าทิ้งไปมากอย่างกับผักป่า หลวงตาคงจึงพาชาวบ้านที่ยังรอดชีวิตมาช่วยกันรวบรวมศพเพื่อทำพิธีฌาปนกิจ ส่วนทางอ้ายขนมต้มก็วิ่งกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อตามหาพ่อ แต่เขากลับต้องมาพบศพของครอบครัวแทน อ้ายขนมต้มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แต่ถึงจะร้องจนน้ำตาเปลี่ยนเป็นสายเลือด ทุกคนที่เขารักก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว หลังจากวันนั้นอ้ายขนมต้มก็มาอยู่กับหลวงตาคงที่วัดปีกา จนวันเวลาผ่านไปหลายปี อ้ายขนมต้มได้เติบโตเข้าสู่วัยฉกรรจ์และเขาก็มีนิสัยรักสงบชอบอยู่คนเดียว แต่ถึงแม้เขาจะไม่ยุ่งกับใคร มันก็มักจะมีคนที่หมั่นไส้เขาแบบไม่มีเหตุผลอยู่ตลอด ซึ่งไอคนที่ว่าก็คืออ้ายดำหนุ่มร่างกำยำที่มีนิสัยอย่างกับนักเลงหัวไม้ อ้ายดำนั้นชอบมาหาเรื่องอ้ายขนมต้มอยู่เป็นประจำ แต่ทางอ้ายขนมต้มก็ไม่ตอบโต้ เอาแต่เดินหนีอย่างเดียว จนวันหนึ่งอ้ายดำได้พูดแทงใจดำอ้ายขนมต้มเรื่องที่ครอบครัวถูกฆ่าตายยกครัวทำให้อ้ายขนมต้มทนไม่ไหว หันไปชกหน้าอ้ายดำเข้าอย่างจัง นั่นทำให้อ้ายดำโกรธจนกระทืบอ้ายขนมต้มซะหมดสภาพ แถมยังสั่งให้อ้ายขนมต้มกราบตีน แต่อ้ายขนมต้มก็ไม่ยอมทำให้อ้ายดำโมโหจนเกือบจะเตะอ้ายขนมต้มตาย แต่โชคดีที่ตอนนั้นมีชายปริศนาโผล่เข้ามาช่วยอ้ายขนมต้มไว้ได้ทัน ด้วยการใส่ศอกเข้าหน้าอ้ายดำแค่ทีเดียวอ้ายดำถึงกับลงไปนอนกอง จากนั้นเขาก็พาอ้ายขนมต้มไปทำแผล ทางอ้ายขนมต้มจึงกราบขอบคุณและถามชื่อ แต่ชายปริศนากลับไม่ยอมบอกอ้ายขนมต้มจึงขอเรียกเขาว่าน้าผมยาว ทางน้าผมยาวก็เลยถามกลับว่าเอ็งอยากจะฝึกมวยไว้ป้องกันตัวไหม ทางอ้ายขนมต้มที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรง ก็ตอบกลับว่าไม่อยากฝึก แต่พออ้ายขนมต้มคิดทบทวนดูใหม่ เขาก็รู้สึกว่าจะยอมทนโดนรังแกแบบนี้ต่อไปไม่ได้ จึงหันกลับมากราบฝากเนื้อฝากตัวกับน้าผมยาว แต่ทางน้าผมยาวที่เห็นว่าอ้ายขนมต้มมีจิตใจที่โลเลไม่แน่วแน่ จึงเปลี่ยนใจไม่ยอมสอน จากนั้นเขาก็เดินหนีกลับบ้าน ทางอ้ายขนมต้มก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจ เขามาหาน้าผมยาวทุกวัน เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ให้ได้ แต่คำตอบของน้าผมยาวก็ยังเหมือนเดิมทุกครั้ง กูไม่สอน และตอนนั้นอ้ายดำได้พาพ่อของตนที่ชื่อว่าพ่อสอนมาเอาเรื่องน้าผมยาว พ่อสอนก็ซักถามชื่อเสียงเรียงนามจากน้าผมยาว แต่ทางน้าผมยาวก็ไม่ยอมบอก ฝ่ายพ่อสอนจึงขอท้าน้าผมยาวชกกันแบบตัวต่อตัว แต่น้าผมยาวแกก็ไม่สน ต่อให้พ่อสอนตื้อเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมสู้ แถมยังเดินหนีเข้าบ้านไปหน้าตาเฉย สุดท้ายพวกพ่อสอนก็จนใจ จึงยอมกลับไปก่อน นี่มาหาเรื่องหรือมาง้อเขาเนี่ย หลังจากทุกคนกลับไปกันหมดแล้วน้าผมยาวก็เก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางต่อ ทางอ้ายขนมต้มก็สงสัยว่าทำไมน้าถึงไม่สู้ น้าผมยาวจึงตอบข้าเกลียดที่คนไทยชอบหาเรื่องกันเอง และข้าก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้อ้ายขนมต้มได้ฟังดังนั้น ก็ยิ่งศรัทธาในตัวน้าผมยาวเข้าไปใหญ่ จึงพยายามขอร้องให้น้าผมยาวรับเขาเป็นศิษย์น้าผมยาวจึงให้โอกาสอ้ายขนมต้มได้พูดเหตุผลดีๆมาสักข้อ ว่าทำไมเขาถึงต้องยอมสอนมวยให้อ้ายขนมต้มจึงอธิบาย ที่ฉันอยากเรียนมวย ก็เพราะฉันไม่ชอบจับดาบฆ่าใคร แต่แผ่นดินนี้มันมีคนพาลอยู่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นแม่ไม้มวยไทยนี่แหละ คืออาวุธที่ฉันจะใช้กำราบพวกมัน ทางน้าผมยาวที่มองเห็นถึงความแน่วแน่ในสายตาของอ้ายขนมต้ม จึงยอมรับเขาเป็นศิษย์ในที่สุด ซึ่งก่อนจะเริ่มฝึกอ้ายขนมต้มต้องสาบานว่าจะทำตามกฎของน้าผมยาวทั้ง 5 ข้อ 1. ห้ามเอาความรู้ไปรังแกผู้อื่น 2. ห้ามอิจฉาคนที่เก่งกว่า 3. ห้ามหวงวิชาความรู้ของตน 4. ห้ามท้อแท้แต่จงอดทนและเคร่งครัด 5. ห้ามทรยศกับคำสัญญาที่ให้กับผู้อื่น อ้ายขนมต้มให้สัตย์สาบานด้วยความแน่วแน่ จากนั้นการฝึกสุดหฤโหดของเขาก็เริ่มต้นขึ้นน้าผมยาวถ่ายทอดวิชาความรู้ทุกอย่างที่เขามีให้อ้ายขนมต้ม ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายของมวยไทยโบราณแท้หลายสิบท่า ที่มีทั้งความงดงามและทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นหักคอเอราวัณหนุมานข้ามห้วยหักงวงอัยราหิรันม้วนแผ่นดิน และอีเหนาแทงกลิดอ้ายขนมต้ม กัดฟันฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจ ถึงแม้มันจะเหนื่อยสุดแสนสาหัสก็ตาม จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปนับเดือน จนอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่น้าผมยาวกำลังยืนเฝ้าอ้ายขนมต้มซ้อมชกลม พอสอนกับอ้ายดำก็บังเอิญผ่านมาเห็น จึงเดินเข้ามาท้าสู้น้าผมยาวอีกครั้ง โดยรอบนี้พ่อสอนจะให้อ้ายดำสู้แก้ตัวอีกสักครั้ง และแน่นอนน้าผมยาวก็ไม่ยอมสู้ แต่ทางอ้ายขนมต้มที่ได้ยิน ก็ขออาสาสู้แทน ทุกคนก็ไม่ขัดข้อง จากนั้นชายฉกรรจ์ทั้งสองก็ได้เริ่มวัดฝีมือกัน แต่รอบนี้อ้ายดำกลับสู้อ้ายขนมต้มไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เขาโดนทั้งหมัด เข่าศอก และปิดจ็อบด้วยท่าพระรามเหยียบลงกา เอาซะอ้ายดำภาพตัดเลยทีเดียว และตอนนั้นหลวงตาคงก็บังเอิญผ่านมาเห็น จึงเข้ามาตำหนิทุกคน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เอาแต่กัดกัน อวดดี ถือดี ไม่เคยคิดจะสามัคคีกัน พออ้ายดำได้ฟังที่หลวงตาสอน จึงเก็บมาทบทวน และขอโทษอ้ายขนมต้มสำหรับเรื่องไม่ดีที่ผ่านมา จนทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้ และกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด วันเวลาผ่านไป เมื่อน้าผมยาวสอนมวยให้อ้ายขนมต้มจนหมดทุกอย่างแล้วน้าแกก็บอกลาอ้ายขนมต้ม และเก็บข้าวของออกจากบ้านกลุ่มไป แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าจะไปไหน ส่วนทางอ้ายขนมต้มที่อยากจะเก่งมวยให้มากกว่านี้ จึงนึกขึ้นได้ว่าตนมีญาติที่ชื่อว่าน้ามะยม อยู่ในค่ายมวยที่บ้านป่าโมกอ้ายขนมต้ม จึงตัดสินใจไปกราบลาหลวงตา เพื่อขอออกเดินทางไปฝึกมวย ทางหลวงตาคงก็ไม่อยากให้อ้ายขนมต้มไปเพราะหลวงตาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กจนโต มันก็ต้องรักและห่วงใยเป็นธรรมดา แต่ลูกนกพอมันโตมันก็ต้องออกจากรัง หลวงตาจึงกั้นน้ำตาไว้ และบอกไอ้ขนมต้มให้ดูแลตัวเอง จงประหยัดปากประหยัดคำอย่าทำตัวใหญ่เกินหน้าเกินตาใครอ้ายขนมต้มก็กราบลาพร้อมน้ำตา แต่ยังไงเขาก็ตัดสินใจแล้ว ก่อนออกเดินทางไอ้ขนมต้มได้มาชวนไอ้ดำให้เดินทางไปฝึกมวยที่บ้านป่าโมกด้วยกัน ทางไอ้ดำก็ตอบตกลง เพราะเขาเองก็ตั้งใจจะไปฝึกดาบที่บ้านป่าโมกอยู่แล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางมาถึงค่ายมวยครูทองอยู่ ฝั่งคุ้งใต้บ้านป่าโมกอ้ายขนมต้มจึงเข้ามากราบฝากเนื้อฝากตัว และถามหาน้ามะยม พอได้เจอกันอ้ายขนมต้มก็ได้เล่าเรื่องที่พ่อแม่และพี่สาว ถูกพม่าฆ่าตายให้แกฟัง นั่นทำให้น้ามะยมเสียใจมาก เพราะแกยังไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย หลังจากคุยกันจบ ครูทองอยู่ก็ยอมรับอ้ายขนมต้มเป็นศิษย์และตอนนั้นอ้ายขนมต้มก็ได้พบกับมะขาม ลูกสาวของน้ามะยม ดูหน้าก็รู้ว่าอ้ายขนมต้มนั้นตกหลุมรักมะขามตั้งแต่แรกเห็น แต่ทางมะขามพอเห็นหน้าอ้ายขนมต้ม ก็รู้สึกไม่ถูกชะตา เลยทำหน้าทำตาไม่อยากจะรู้จัก แต่รักแท้มักแพ้ใกล้ชิด เวลาผ่านไปไม่กี่วัน มะขามก็ดันตกหลุมรักไอ้ขนมต้มเหมือนกันทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคนรักนับตั้งแต่นั้น แต่ยิ่งดูยิ่งข้องใจสองคนนี้เขาเป็นญาติกันไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นอ้ายดำก็เดินทางมาที่สำนักดาบฝั่งคุ้งเหนือของครูเสา เพื่อฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ครูเสาก็รับอ้ายดำเป็นศิษย์โดยง่าย เพราะแกเป็นเพื่อนเก่าของพ่อสอน แล้วทางอ้ายดำก็สังเกตไปเห็นจักรจันทร์ลูกสาวคนสวยของครูเสา แน่นอนอ้ายดำตกหลุมรักจักรจันทร์ทันที แต่ก็น่าสงสาร เพราะจักรจันทร์นั้นแอบรักชายอื่นอยู่ก่อนแล้วทำให้อ้ายดำอกหักเข้าเต็มๆวันหนึ่งอ้ายขนมต้ม มะขาม อ้ายดำ และจักรจันทร์ก็พากันมาทำบุญที่วัด แต่พวกเขาก็บังเอิญมาปะกับอ้ายเปลว นักเลงหัวไม้ลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านที่ชื่อพันเพชร พออ้ายเปลวเห็นมะขามเดินคู่กับคนแปลกหน้าก็ไม่พอใจ เพราะอ้ายเปลวนั้นแอบรักมะขามอยู่ จึงชี้หน้าด่าอ้ายขนมต้มว่า เป็นหมาจรจัดเดินตามเจ้าของอ้ายดำได้ยินแบบนั้นก็โมโห จึงจะเข้าไปเอาเรื่อง แต่ก็โดนอ้ายเปลวสวนหมัดใส่ก่อนทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าตะลุมบอลกัน โดยอ้ายขนมต้มซัดกับอ้ายเปลวได้อย่างสูสี แต่ก็ยังไม่ทันรู้ผลครูสาวที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาห้ามศึกได้ทัน จนพวกอ้ายเปลวต้องยอมกลับไป หลังจากนั้นอ้ายเปลวก็กลับมาซ้อมเพลงดาบต่อที่บ้าน ซึ่งอาจารย์ของอ้ายเปลวก็คือครูทองสุขครูมวยชื่อดังจากโคราช อดีตเคยเป็นทหารหลวงที่มีฝีมือทางด้านมวยไทย และวิชาเพลงดาบระดับหัวกะทิ ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวลืออย่างหนาหู ว่าชาวบ้านระจันได้ตั้งค่ายเตรียมรบกับพม่าทำให้ครูทองสุขคิดอยากจะตั้งค่ายรวบรวมชาวบ้านป่าโมกเข้ารบกับพม่าเช่นกัน โดยครูทองสุขนั้นหมายจะให้อ้ายเปลวลูกศิษย์แสนรักและรับตำแหน่งหัวหน้าค่าย แต่ทางครูเสากับครูทองอยู่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะอ้ายเปลวนั้นมีนิสัยชอบทะนงตัว และอารมณ์ร้อนเกินไป เมื่ออ้ายเปลวรู้ว่าชาวบ้านไม่ยอมรับในตัวเขา จึงพาพวกไปดักซุ่มรอจัดการพวกพม่าที่หน้าหมู่บ้าน และก็ต้องยอมรับว่าอ้ายเปลวนั้นเก่งจริง เขาเชี่ยวชาญทั้งเพลงมวยและเพลงดาบ เรียกได้ว่าเป็นนักรบที่ครบเครื่อง กลุ่มของอ้ายเปลว จัดการพวกพม่าที่มีจำนวนมากกว่าได้อย่างง่ายดายแต่ถึงแม้อ้ายเปลวจะทุ่มเทแค่ไหน ชาวบ้านก็ยังไม่ยอมรับเขาเป็นหัวหน้าค่ายอยู่ดี ทางครูสาวได้ให้เหตุผลว่า สิ่งที่อ้ายเปลวทำมันเสี่ยง เล่นไปดักฆ่าพวกพม่าที่หน้าหมู่บ้าน ถ้าหากอ้ายเปลวพลาดขึ้นมา ชาวบ้านทุกคนก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยคราวหน้าควรปรึกษาและวางแผนให้เรียบร้อยก่อน ไม่ใช่เอาแต่ทำผลงานเพื่อหวังเอาดีเข้าตัว นั่นทำให้ครูทองสุขไม่พอใจอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าพวกครูเสาคงอิจฉาที่ทำแบบอ้ายเปลวไม่ได้ จึงปล่อยให้ครูเสากับครูทองอยู่ จัดการกันเองเลย ส่วนเขากับอ้ายเปลวจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ครูเสาได้ฟังแบบนั้นก็ไม่สนใจ และรีบสั่งรวมตัวชาวบ้าน มาประชุมวางแผนเรื่องตั้งรับทัพพม่า โดยครูเสากับครูทองอยู่ ได้ตกลงกันว่าจะส่งคนออกไปสอดแนมแถวค่ายพม่า เพื่อเก็บข้อมูลมาให้มากที่สุด จะได้เตรียมแผนรับมือได้ถูก ซึ่งทางอ้ายขนมต้มก็เป็นคนอาสาออกไปสอดแนม และยังมีอ้ายออนุ่นขอตามไปช่วยอ้ายขนมต้มอีกแรง ระหว่างทางที่อ้ายขนมต้มกับอ้ายออนุ่นกำลังมุ่งหน้าไปที่เขตค่ายพม่า พวกเขาก็ถูกครูทองสุขดักหน้าไว้ โดยครูทองสุขได้บอกว่าที่เขามาดักรออ้ายขนมต้ม เพราะเขามีเรื่องจะถาม เมื่อวันก่อนตอนที่อ้ายขนมต้มกับอ้ายเปียวมีเรื่องกัน เพลงมวยของอ้ายขนมต้ม มันเหมือนกับชายคนหนึ่ง ที่เคยเตะน้องชายเขาจนพิการ นั่นหมายความว่ามวยที่อ้ายขนมต้มเรียนมาต้องเป็นวิชาของชายคนนั้นแน่นอน ใช่ครับ คนที่ครูทองสุขตามหาก็คือน้าผมยาวนั่นเอง ทางอ้ายขนมต้มก็บอกไปว่าตนเรียนมวยมาจริง แต่ตอนนี้น้าผมยาวไปไหนก็ไม่รู้ เพราะแกไม่ได้บอกเอาไว้ ครูทองสุขก็ไม่เชื่อ จึงขู่อ้ายขนมต้มว่าถ้าไม่บอกก็ตายเป็นผีอยู่ที่นี่แหละอ้ายขนมต้มได้ฟังดังนั้นก็ไม่ยอม ก็คนไม่รู้จะให้ตอบยังไง และในเมื่ออยากจะเอาชีวิตกันก็เข้ามาอ้ายขนมต้มกับอ้ายออนุ่นจึงช่วยกันรุม แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็สู้ครูทองสุขไม่ได้เลยอ้ายขนมต้มนั้นเก่งแค่เพลงมวย จึงเทียบกับครูทองสุขที่เก่งทั้งเพลงมวยและเพลงดาบไม่ติดฝุ่น เลยทำให้พวกเขาเสียท่า จนอ้ายออนุ่นถูกครูทองสุขฆ่าตาย ส่วนอ้ายขนมต้มเองก็เกือบไม่รอด แต่ครูทองสุขก็ยังให้โอกาสแก้มือ โดยการใช้เพลงมวยที่อ้ายขนมต้มเรียนมาเอาชนะเขาให้ได้ ทางอ้ายขนมต้มก็สู้แบบไม่มีออมมือ รุกซัดอาวุธเข้าใส่ครูทองสุขหมดทุกอย่าง แต่เขาก็ยังสู้ครูทองสุขไม่ได้เลยแม้แต่น้อยอ้ายขนมต้มโดนครูทองสุขซัดจนหมดสติ และในขณะที่ครูทองสุขกำลังจะฆ่าอ้ายขนมต้มให้ตายน้าผมยาวก็โผล่เข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน แต่ทางครูทองสุขก็ยังจำน้าผมยาวไม่ได้ จึงยอมถอยกลับไปตั้งหลักก่อน ส่วนทางอ้ายขนมต้มที่เพิ่งฟื้น ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ครูทองสุขหายไปไหน แล้วใครที่ช่วยชีวิตเขาไว้ แต่เรื่องสำคัญตอนนี้ คือเขาต้องรีบไปแจ้งให้ครูเสาทราบว่าครูทองสุขฆ่าอ้ายอ่อนุ่นทำให้แผนสอดแนมค่ายพม่าล้มเหลวพอครูเสากับครูทองอยู่ทราบเรื่อง ก็พากันยกพวกไปจับตัวครูทองสุขถึงบ้าน ทางครูทองสุขก็ไม่ยอมให้จับง่ายๆ เขาจึงพาอ้ายเปียวกับพวกลูกน้องออกไปเผชิญหน้าทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันอย่างชุลมุน แต่ฝั่งครูทองสุขที่คนน้อยกว่า ก็รับมือไม่ไหว ครูทองสุขจึงรีบหนีไปคนเดียว และทิ้งให้อ้ายเปียวถูกจับตามลำพัง ทางพันเพชรที่เห็นลูกชายถูกจับ จึงออกมาขอโทษทุกคนแทนอ้ายเปลวพร้อมขอรับผิดชอบ โดยการขังอ้ายเปลวไว้ในคุก เพื่อลงโทษให้หลาบจำฝ่ายครูเสากับครูทองอยู่ก็ตกลง แล้วก็พากันกลับไป ส่วนทางอ้ายเปลวก็ถูกขังไว้ได้ไม่นาน เพราะจักรจันทร์ได้แอบมาปล่อยตัวอ้ายเปลวไป ใช่ครับ คนที่จักรจันทร์แอบรักก็คืออ้ายเปลวนั่นเองอ้ายเปลวก็สัญญากับจักรจันทร์ว่าจะกลับมาตอบแทนบุญคุณ แต่ก่อนอื่น เขาต้องแก้แค้นคนในหมู่บ้านป่าโมกให้ได้ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายสัปดาห์ ได้มีสายข่าวรายงานมาว่า มีพวกพม่ากำลังยกทัพมาตีค่ายป่าโมก โดยคนที่นำทัพให้พวกพม่า ก็คือครูทองสุขกับอ้ายเปลวทำให้ทุกคนในหมู่บ้านตกใจกันมาก ที่พวกมันหักหลังคนไทยด้วยกัน แล้วไปเข้ากับศัตรู แถมคนบ้านป่าโมก ก็ยังไม่ทันได้คิดแผนตั้งรับทำให้กำลังคนและอาวุธมีไม่พอครูเสาจึงสั่งให้อ้ายขนมต้มกับอ้ายมิ่ง ไปขอกำลังทหารและอาวุธที่กรุงศรีมาสมทบให้เร็วที่สุด ส่วนทุกคนที่เหลือจะอยู่ตั้งรับในค่ายให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาก็ถูกครูทองสุขดักหน้าไว้อีกครั้งแกจะดักอะไรนักหนาเนี่ย เพราะครูทองสุขต้องการจะสู้กับอ้ายขนมต้มแบบตัวต่อตัวให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ทางอ้ายขนมต้มเองก็อยากจะฆ่าครูทองสุขให้ตายเหมือนกัน เพราะครูทองสุขนั้นเอาความแค้นส่วนตัวเป็นที่ตั้ง จนถึงขั้นยอมขายชาติ ทางครูทองสุขจึงเฉลยแผนของเขาให้อ้ายขนมต้มฟัง ว่าหลังจากที่พวกพม่าทำลายบ้านป่าโมกจนไม่เหลือซาก ตัวเขาก็จะล่อพวกพม่าไปให้พวกทหารกรุงศรีจัดการอีกต่อหนึ่ง ทีนี้เขากับอ้ายเปลวก็จะได้รับความดีความชอบ รวมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์มากมาย ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวอ้ายขนมต้มได้ฟังแบบนั้นก็ทนไม่ไหวแล้ว มาสู้กันให้รู้ดำรู้ดีกันเลยดีกว่า และทั้งคู่ก็เริ่มเปรียบมวยแบบตัวต่อตัวอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้อ้ายขนมต้มก็สามารถจับการเคลื่อนไหวของครูทองสุขได้หมด เพราะเขาเรียนรู้จากความพ่ายแพ้รอบที่แล้วทำให้ครูทองสุขโดนท่าหักงวงอายารา และจบด้วยท่าฮิรันม้วนแผ่นดิน ครูทองสุขเจ็บใจมากที่พลาดท่า จึงหยิบดาบหมายจะฆ่าอ้ายขนมต้มให้ตาย ทางอ้ายมิ่งที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาช่วยสู้ แต่ทั้งคู่ก็ยังเทียบชั้นกับเพลงดาบของครูทองสุขไม่ได้ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้และกำลังจะถูกฆ่า แต่ตอนนั้นน้าผมยาวก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาเป็นรอบที่สองและรอบนี้น้าผมยาวจะไม่ยอมปล่อยให้คนขายชาติลอยนวลไปได้ ทางครูทองสุขเองก็ตั้งใจจะฆ่าน้าผมยาวล้างแค้นให้น้องชายอยู่แล้ว นี่แกเพิ่งจำได้ใช่ไหม นั่นทำให้สุดยอดนักรบทั้งสองคน เข้าปะทะกันด้วยเพลงดาบสองมืออย่างดุเดือดผลัดกันรุกรับได้สูสี ต่างฝ่ายต่างพลาดโดนฟันกันคนละแผลสองแผล แต่ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายน้าผมยาวที่เสียเปรียบ เพราะเขานั้นทำดาบหลุดมือไปหนึ่งเล่ม แต่ทางน้าผมยาวก็หาจังหวะพลิกเกมโดยการฟันทองและตัดหัวครูทองสุขจนกระเด็น หลังจากนั้นน้าผมยาวจึงสั่งให้อ้ายขนมต้มกับอ้ายมิ่ง รีบมุ่งหน้าไปที่กรุงศรีไม่ต้องห่วงทางนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับไปช่วยทุกคนในหมู่บ้านเอง ส่วนทางชาวบ้านป่าโมกก็ตั้งค่ายเตรียมรับมือทัพพม่าไว้เรียบร้อย แต่จะต้านได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ และตอนนั้นอ้ายเปียวที่ได้รับตำแหน่งเป็นแม่ทัพก็นำกำลังพม่าบุกมาถึงหน้าค่ายป่าโมก แต่ก็เจออ้ายดำกับกองกำลังอีก10 คนบุกโจมตีไปไม่ทันตั้งตัว แต่ก็เห็นกันอยู่ว่าพวกอ้ายดำไม่มีทางชนะ เพราะจำนวนน้อยกว่า และในขณะที่พวกอ้ายดำกำลังเสียท่าพ่อสอนกับน้าผมยาวก็นำกำลังจากบ้านกลุ่มมาช่วยไว้ได้ทันเวลา จนสามารถจัดการทัพหน้าของอ้ายเปียวลงได้ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างพวกเขาเลย เพราะทัพหลักของพม่าได้ตามมาสมทบอีกจำนวนหลายร้อยทำให้ทุกคนต้องรีบถอนกำลังเข้าไปหลบในค่าย ทางอ้ายเปียวที่กำลังเป็นต่อ จึงสั่งให้พันเพชรพ่อแท้ๆของตนยอมแพ้เสียโดยดี ชาวบ้านป่าโมกมีแค่หยิบมือเดียว อย่าริอาจคิดจะสู้เลย จะได้ไม่ต้องมีใครตาย พอพันเพชรได้ฟังคำจากปากลูกชายของตนก็รับไม่ได้ แต่ยังไงเขาก็ไม่ยอมเป็นเชลยของพวกพม่าเด็ดขาด วันนี้เขาขอสู้ตายอ้ายเปียวที่เตือนแล้วแต่พ่อไม่ยอมฟังก็ไม่มีทางเลือก จึงสั่งทัพพม่าบุกเข้าตีค่ายป่าโมกให้ราบเป็นหน้ากอง แต่มีข้อแม้ว่าห้ามฆ่าพันเพชรเด็ดขาด ชาวบ้านทุกคนก็ร่วมใจกันต้านทัพพม่าอย่างสุดกำลัง แต่ก็จริงอย่างที่อ้ายเปียวพูดจำนวนชาวบ้านป่าโมกกับบ้านกลุ่มมีแค่หยิบมือ จึงมีอาจมีแรงพอจะต่อกรกับทัพพม่าสุดเกรียงไกรได้ทำให้ครูเสาครูทองอยู่ พ่อสอนน้าผมยาวและชาวบ้านอีกมากมายถูกฆ่าทิ้งอย่างเลือดเย็น แม้แต่พันเพชรเองก็ยังไม่มีละเว้น พออ้ายเปลวเห็นพ่อของตนถูกฆ่า ก็เสียใจจนบ้าคลั่งไล่ฆ่าพวกทหารพม่ากับชาวบ้านอย่างไร้สติ และพอทุกอย่างจบลง ชาวบ้านที่เหลือก็ถูกจับกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นอ้ายดำ มะขาม และจักจั่นที่พยายามขัดขืนก็ถูกฆ่าตายอย่างไร้ปราณี ส่วนอ้ายเปลวก็ถูกพวกพม่าหักหลัง และถูกคุมตัวเป็นเชลยเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆ คำโบราณถึงได้บอกว่าเราทำอะไรก็มักจะได้อย่างนั้น อ้ายเปลวสูญเสียทุกอย่าง และยังถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นคนขายชาติ และหลังจากที่ค่ายป่าโมกฝั่งอ่างทองถูกตีแตก อีกด้านหนึ่งค่ายบางระจันฝั่งสิงห์บุรีก็ถูกตีแตกเช่นกันทำให้ทัพพม่าสามารถกวาดต้อนชาวบ้านไปเป็นเชลยอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออ้ายขนมต้ม หลังจากที่เขากับอ้ายมิ่งทำภารกิจของกำลังเสริมจากกรุงศรีไม่สำเร็จ ทั้งคู่จึงรีบเดินทางกลับป่าโมก แต่ระหว่างทางพวกเขาก็ถูกจับโดยทหารพม่า และเวลาก็ผ่านไปอีกไม่นาน กรุงศรีอยุธยาก็ถูกตีแตกในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 ส่วนกลุ่มเชลยชาวไทยก็ถูกบังคับมาใช้แรงงานเพื่อเร่งปฏิสังขรณ์และก่อเสริมพระเจดีย์ชเวตากองในเมืองย่างกุ้งเหล่าเชลยชาวไทยทำได้แค่ยอมก้มหน้าทำงานเพื่อให้มีชีวิตรอดไปวันๆแต่มันก็แสนทรมานเนื่องจากพวกพม่าไม่ยอมให้ข้าวให้น้ำกลุ่มเชลยกินเลยแม้แต่สักนิดหากจะใจดีหน่อยก็คือการให้กลุ่มเชลยกินน้ำล้างตีนของพวกมันซึ่งคนที่หิวน้ำใจแทบขาดต่อให้เป็นน้ำอะไรเขาก็ยอมกินไอ้ขนมต้มจึงทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาด่าพวกทหารพม่าทำให้เขาเกือบถูกฆ่าทิ้ง แต่ดีที่ท่านแม่ทัพพม่าได้เข้ามาห้ามไว้ทัน เพราะพระเจ้ามังระได้ทรงสั่งไว้ว่าห้ามฆ่าเชลยทิ้งขว้างเด็ดขาด ไม่งั้นการสร้างพระเจดีย์ชเวตากองอาจจะล่าช้าทำให้อ้ายขนมต้มยังรอดไปได้ และตอนนั้นอ้ายขนมต้มก็บังเอิญมาพบกับอ้ายโต คนที่รอดตายจากเหตุการณ์บ้านป่าโมกถูกตีแตกอ้ายขนมต้มจึงถามไถ่ว่าตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านป่าโมกอยู่ที่ไหนอ้ายโตก็เล่าทุกอย่างพร้อมน้ำตาว่าทุกคนถูกฆ่าตายหมดไม่มีเหลือ ซึ่งก็เป็นเพราะอ้ายเปลวที่นำทัพพม่าบุกโจมตีหมู่บ้านของตัวเอง แต่กรรมก็ตามสนองมันเร็วจริง เพราะอ้ายเปลวเองก็ถูกหักหลัง จนกลายเป็นเชลยเหมือนกับทุกคน พออ้ายขนมต้มได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด จึงเดินตามหาอ้ายเปลวในทุกจุดของงานก่อสร้าง และเขาก็หาตัวอ้ายเปลวจนเจออ้ายขนมต้มจึงได้ด่าอ้ายเปลวสารพัดพร้อมชกหน้ามันไปหนึ่งทีทำให้อ้ายเปลวโมโห จึงเข้าซัดกับอ้ายขนมต้มต่อหน้าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเชลยหรือพวกทหารพม่า แต่ทางแม่ทัพพม่าก็ไม่อยากให้เหตุการณ์มันน่าเบื่อ จึงตั้งกฎการชกให้ คือถ้าใครเป็นฝ่ายแพ้ ก็ต้องถูกตัดหัวเสียบประจานไว้ที่นี่ นั่นทำให้ทั้งคู่ยิงสู้กันแบบไม่ยั้งมือ แต่ฝ่ายอ้ายขนมต้มนั้น มีจิตใจที่แน่วแน่มากกว่า จึงกลายเป็นฝ่ายชนะไป แต่อ้ายขนมต้มก็ยังไม่ยอมหยุด เขายังชกหน้าอ้ายเปลวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการชดใช้แก่ดวงวิญญาณของคนบ้านป่าโมกทุกคนอ้ายขนมต้ม ขอชกอ้ายเปลวให้ตายด้วยแม่ไม้มวยไทยยังดีสักกว่า เพราะไม่อย่างนั้นอ้ายเปลวก็ต้องถูกตัดหัวเสียบประจาน และจะทำให้คนไทยยิ่งขายขี้หน้า ทางอ้ายเปลวก็ทนความปวดร้าวต่อไปไม่ไหว และก็ขาดใจตายไปกลางแม่น้ำถือเป็นการปิดบัญชีดำอย่างสมบูรณ์ ส่วนอ้ายขนมต้มก็ยอมอโหสิกรรมให้อ้ายเปลว และวันเวลาก็ผ่านไป จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2310 พระเจ้าตากสินมหาราช และพญาพิชัยดาบหัก ได้นำทัพยึดกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่าได้สำเร็จ แต่จำนวนเชลยที่ยังติดอยู่ในกรุงอังวะของพม่าก็ยังมีมากมาย จนพระองค์ไม่สามารถช่วยออกมาได้หมดทำให้เวลาล่วงเลยไปอีกถึง 7 ปี ในที่สุดพระเจดีย์ชเวดากองก็สร้างเสร็จภายในปี 2317 พระเจ้ามังระจึงโปรดให้ทำพิธียกฉัตรใหญ่ขึ้นไว้บนยอด แล้วได้ทรงจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ในวันที่ฤกษ์งามยามดี ซึ่งก็คือวันที่ 17 มีนาคม พศ 2317 และพระเจ้ามังระนั้นเป็นคนที่ชอบเรื่องการชกมวยอย่างมาก จึงได้ทรงสั่งให้เชิญชวนเหล่านักสู้มีฝีมือจากหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมวยฝรั่ง มวยแขก มวยจีน มวยญี่ปุ่น และมวยไทย โดยทั้งหมดจะได้ปะทะกับเหล่านักมวยพม่า แต่ไม่ว่าจะเป็นมวยจากชาติไหน ก็ไม่มีใครเอาชนะมวยพม่าที่แสนภาคภูมิใจของพระเจ้ามังระได้ ทางอ้ายขนมต้มที่ยืนดูอยู่นอกลานประลองก็แสนจะเจ็บใจที่ตัวแทนมวยไทยพ่ายแพ้แก่มวยพม่าเขาจึงอยากจะขอแก้ตัวทวงคืนศักดิ์ศรีให้มวยไทยและก็ถือเป็นโชคดีที่แม่ทัพพม่าซึ่งเป็นผู้คุมงานก่อสร้างพระเจดีย์ชเวดากองได้เคยเห็นฝีมือของอ้ายขนมต้มมาแล้วเขาจึงนำเรื่องไปกราบทูลแก่พระเจ้ามังระว่ามีนักมวยไทยยังเหลืออีกหนึ่งคนแถมยังมีฝีมือดียิ่งนักพระเจ้ามังระได้ฟังดังนั้นก็เริ่มสนพระทัยจึงสั่งให้ทหารพาตัวอ้ายขนมต้มออกมาโชว์ว่าจะสมกับคำล่ำลือหรือไม่ซึ่งก่อนที่อ้ายขนมต้มจะออกไปสู้เขาก็ได้พบกับครูตุ้ยผู้เป็นอาจารย์ของน้าผมยาวซึ่งครูตุ้ยที่เห็นว่าอ้ายขนมต้มจะออกไปเป็นตัวแทนของคนไทยจึงเข้ามาสอนสั่งและทำการผูกหัวให้พรนั่นทำให้อ้ายขนมต้มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากกว่าเก่าและเมื่อถึงเวลาอ้ายขนมต้มก็มาเข้าเฝ้าพระเจ้ามังระณลานประลองพระเจ้ามังระจึงตรัสแกคือนักมวยคนสุดท้ายจงพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่ามวยไทยยังพอมีพิษสงอยู่บ้างเพราะถ้าไม่มีอยู่ไปมันก็รกแผ่นดินฉะนั้นเรามาเดิมพันกันถ้ามวยไทยของแกแพ้ข้าจะบั่นคอแกทิ้งเสียแต่ถ้ามวยไทยของแกชนะมวยพม่าทั้ง9คนของข้าได้อยากได้สิ่งใดข้าจะให้ทั้งหมดและเมื่อพระเจ้ามังระให้สัจจะวาจาอ้ายขนมต้มก็เริ่มรำมวยเพื่อเป็นการบูชาครูและเสริมสร้างสมาธิไปในตัวศัตรูมีทั้งหมด9คนเพราะฉะนั้นเขาต้องรีบจัดการให้ไวที่สุดและพอเริ่มชกนักมวยพม่าก็แห่เข้ามาจัดการเขาทีละคนอ้ายขนมต้มจึงตั้งรับและแก้เกมด้วยท่าไม้ตายของแม่ไม้มวยไทยทุกท่าที่เขามีไม่ว่าจะเป็นท่าเตะก้านคอบาทาลูกพักพระรามเดินดงเถนกวาดลานหักงวงอัยราหิลันม้วนแผ่นดินหักคอเอราวัณมอนยันหลักและปิดฉากด้วยท่าพระรามเหยียบลงกาจนในที่สุดอ้ายขนมต้มก็สามารถยืนหยัดเอาชนะนักมวยพม่าไปได้ทั้งหมด9คนติดต่อกันทำให้คนดูรวมถึงพระเจ้ามังระต่างตกตะลึงถึงความแข็งแกร่งของเชลยไทยผู้นี้พระองค์จึงตรัสว่าคนไทยนี่มีพิษสงรอบตัวแม้มือเปล่าก็ยังเอาชนะคนได้ถึง9คน10คนนี่ถ้าหากว่ามีเจ้านายดีมีความสามัคคีไม่ขัดขากันเองฉะไหนใหญ่เล่ากรุงอโยธยาจะเสียท่าแก่ข้าศึกเหมือนที่เคยเสียท่าให้กับข้าคนนี้พระเจ้ามังระจึงเสนอยศถาบรรดาศักดิ์พร้อมด้วยนางสนมและเงินทองมากมายเป็นบำเหน็จเพื่อให้อ้ายขนมต้มอยู่สอนมวยไทยให้แก่ชาวพม่าแต่อ้ายขนมต้มกลับปฏิเสธเพราะเขาไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์หรือเงินทองแต่สิ่งเดียวที่เขาปรารถนาก็คือขอให้พระเจ้ามังระยอมปลดปล่อยเชลยไทยให้เป็นอิสระกลับคืนสู่บ้านเกิดแผ่นดินอโยธยาเพียงแค่นั้นก็เป็นพอ เมื่อพระเจ้ามังระได้ฟังคำขอ พระองค์ก็ทรงปลื้มปิติในหัวใจของนักมวยไทยผู้เก่งกาจ พระองค์ลุกขึ้นประกาศให้ประชาชนได้ทราบ ว่าตอนนี้เชลยไทยได้รับอิสรภาพแล้ว และจงเดินทางกลับคืนสู่แผ่นดินอยุธยา นับตั้งแต่บัดนี้ หลังจากนั้นอ้ายขนมต้มและเชลยทุกคนก็ได้เดินทางกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ณ กรุงธนบุรี โดยมีพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน และเรื่องราวของชายผู้ใช้มวยไทย มอบอิสรภาพแด่เชลยหลายร้อยชีวิต ก็ได้กลายเป็นตำนานมาจนถึงปัจจุบัน